สวัสดีครับผมสำหรับคลิปวิดีโอชุดเรียนภาษาจีน HSK หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเอาปากกามาวงก่อน HSK หนึ่ง นะครับ วันนี้เราก็เรียนมาถึงวันที่ ห้า แล้วนะครับ HSK คืออะไร HSK นะครับ ย่อมาจากภาษาจีนนะครับคำว่า汉语水平考试นะครับ汉语水平考试汉语แปลว่าภาษาจีนนะครับ汉语แปลว่าภาษาจีน水平แปลว่าระดับ แล้วก็考试แปลว่าการสอบนะครับ HSK 汉语水平考试ก็คือการสอบวัดระดับมาตรฐานภาษาจีนนั่นเองนะครับ ซึ่งที่เราซื้อกำลังทำคลิปวิดีโอชุดนี้เป็น HSK ระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่หนึ่งเนี่ยจะมีคำศัพท์ที่เราต้องรู้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คำนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คำเราซื้อก็จะเอาคำศัพท์มาใส่นะครับ คลิปละ ห้า คำ ห้า คำนะครับ ห้า คำ รวมทั้งหมด สามสิบ คลิปนะครับ ถ้า สามสิบ คลิป คลิปละ ห้า คำนะครับ อ่า มันก็จะเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คำพอดีเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ คำพอดีนะครับ ซึ่งคลิปชุดเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ห้านะครับ จากทั้งหมด สามสิบ คลิปนะครับ ก็ถ้าเกิดเราบวกไป สี่ คลิปที่แล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าเราเรียนรู้คำศัพท์มาแล้วทั้งหมด ยี่สิบ คำเนาะ ตาม ตาม HSK หนึ่ง เลยนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะเรียนเพิ่มอีก ห้า คำนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะรู้คำศัพท์ทั้งหมดหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อย <laughs> ทั้งหมด ยี่สิบห้า คำแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่คำศัพท์พวกนี้กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มที่คำแรกนะครับ คือคำว่า เอ่อ 今天今天今天แปลว่าวันนี้นะครับ 今天คำที่สองครับ 天气แม่天气天气แปลว่าอากาศครับผม天气แล้วก็คำที่สามครับ怎么样怎么样怎么样แปลว่าเป็นอย่างไรบ้าง怎么样นะครับ เช่นสมมุติว่าเราเราพูดภาษาจีนเราบอกว่า你怎么样你怎么样เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไม่สวย เอาใหม่เอาใหม่หนีหนีแปลว่าคุณใช่ไหมครับหนี怎么样คุณเป็นอย่างไรบ้างแบบนี้นะครับ怎么样แปลว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถัดมา热热วิธีการออกเสียงนะครับ ให้ออกเสียงรอเรือยอยักษ์ควบรอเรือนะครับ ไม่ใช่เยอะแล้วก็ไม่ใช่เรอนะครับ แต่เป็นเยอะเยอะนะครับเยอะแปลว่าร้อนนะครับเยอะแปลว่าร้อน แล้วก็ต่อไปสุดท้าย很很很แปลว่ามากนะครับ โอเค อันนี้ห้าคำหรือยังห้าคำแล้วเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่คำศัพท์กันเลยดีกว่าครับ ประโยคครับ ประโยค今天天气怎么样？
今天天气怎么样今天แปลว่าวันนี้ใช่ไหมครับ เมื่อครู่ที่เราพูดถึงกันเนาะ天气อากาศ怎么样เป็นอย่างไรบ้าง今天天气怎么样วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถัดมา今天天气很热今天天气很热今天วันนี้天气อากาศ很แปลว่ามาก热แปลว่าร้อนเห็นความผิดปกติไหมครับ แต่ตรงนี้ดูไม่ยากเนาะว่าเวลาเราแปลเป็นไทยเราก็แปลว่า วันนี้อากาศมากร้อนต้องแปลว่าอะไรครับ วันนี้อากาศร้อนมากใช่ไหมครับ ก็คือคำว่าเหินเนี่ยนะครับคำว่าเหินเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปากกามาวงก่อนนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็คำว่าเหินนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะตรงกับคำว่า very เลยนะครับ อ่า หลายๆ คนน่าจะคุ้นกับภาษาอังกฤษคำนี้อยู่แล้วเนาะ very เวลาเอาไปใส่ อย่างเช่น เวร้อนมาก ภาษาอังกฤษจะพูด very hot ใช่ไหมครับ เขาจะเอา very ที่แปลว่ามากไว้ด้านหน้าใช่ไหมครับ 热เนี่ย ถ้ามันตรงแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือคำว่าร้อนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้คำว่ามากในภาษาจีนจะต้องเอาวางไว้ข้างหน้า ข้างหน้าสิ่งที่เราขยายเสมอนะครับ ร้อนมากภาษาจีนพูดมากร้อน หนาวมากภาษาจีนก็พูดมากหนาวแบบนี้นะครับ เอาคำว่ามากไว้ด้านหน้าเสมอเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของไวยากรณ์เดี๋ยวค่อยๆซึมซับไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสู่ประโยคถัดไปเลยครับ你喜欢吗你喜欢吗你แปลว่าคุณนะครับ喜欢แปลว่าชอบ吗ไหม ใช่ไหมหรือเหรอใช่ไหมครับ你喜欢吗คุณชอบไหม คุณชอบไหม แบบนี้นะครับ你喜欢吗อ่า ดูดิว่าเขาตอบว่าอะไร我很不喜欢我很不喜欢ฉันใช่ไหมครับ很มากไงครับ不ไม่喜欢ชอบ ฉันมากไม่ชอบอ่าเราแกะคำศัพท์ได้แล้วเนาะฉันมากไม่ชอบน่าจะแปลว่าอะไรครับ ฉันไม่ชอบมากๆเนาะฉันไม่ชอบมากๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่การเขียนอักษรจีนกันเลยนะครับ อันนี้คือคำว่าจินเทียนเนาะเอาเราเริ่มคำนี้ก่อนนะครับ เริ่มตัวอักษรตัวนี้ก่อน ขีดที่หนึ่งนะครับทำด้านบนครับ ขีดที่หนึ่งขีดที่สองนะครับ เราซื้อบอกไว้นิดนึงนะครับ ว่าเราซื้อเขียนตรงนี้เนี่ยเราซื้อเขียนตรงนี้ เราซื้อใช้เมาส์คอมพิวเตอร์เขียนนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะมีบิดเบี้ยวบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ต่อไปครับ ขีดที่สามครับ แล้วก็ขีดที่สี่อ่าไม่เบี้ยวฮะไม่เบี้ยวโอเคครับ อันนี้คือคำว่าจินนะครับ ต่อไปคำว่าเทียนครับ ขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สอง ขีดที่สามแล้วก็ขีดที่สี่ครับจินเทียนแปลว่าวันนี้นะครับจินเทียน ถัดมา อันนี้คือคำว่าเทียนชี่เนาะแต่ว่าเทียนเนี่ยเราพูดถึงไปแล้วเมื่อคู่นี้เพราะฉะนั้นเราซื้อไม่พูดถึงแล้วนะครับ เรามาดูตัวชี่ครับ อ่าเราซื้อเขียนตัวใหญ่ๆเลยแล้วกัน ขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สองครับ ขีดที่สามครับแล้วก็ปิดท้ายครับ ขีดที่สี่ครับ โอเค อันนี้คือความลิ้นพันคือคำว่าชี่นะครับเทียนชี่แปลว่าอากาศนะครับ มาเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้เอาตัว ตัวบนก่อนเนาะตัวบนจะแบ่งเป็นสองนะครับข้างบนกับข้างล่างนะครับบนล่างนะครับ อักษรจีนนะครับไม่ใช่เลขนะครับอ่าเราเริ่มกันเลยครับ ขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้าเลขที่ออกไม่ใช่ละ ขีดที่หก ขีดที่เจ็ดขีดที่แปดแล้วก็ขีดที่เก้าครับอันนี้คือคำว่าเจินนะครับต่อมาครับตัวเมอครับขีดที่หนึ่ง ขีดที่สองแล้วก็ขีดที่สามเมอนะครับตัวย่างเนี่ยย่างแบ่งซ้ายขวานะครับแบ่งซ้ายขวา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวซ้ายกันครับเอาเผลอลบตัวเมอไปด้วย ตัวย่างนะครับขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สองเบี้ยวเอาใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึง ขีดที่สองครับ ขีดที่สามขีดที่สี่ ขีดที่ห้าขีดที่หกขีดที่เจ็ดขีดที่แปดขีดที่เก้าแล้วก็ขีดที่สิบนะครับเดี๋ยวเราซื้อเขียนเบี้ยวไหมไม่เบี้ยวเนาะโอเคตามนี้แล้วกัน เจินเมย่างนะครับแปลว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะเจินเมย่าง ถัดมาคือคำว่าเย่อนะครับ เย่อเนี่ยถ้าเกิดตามเราแบ่งตามตัวอักษรจีนเราจะแบ่ง ตามนี้นะครับบนกับล่างแต่ว่าเราซื้อแบ่งให้ง่ายกว่านั้นนะครับ จะได้ดูเข้าใจง่ายแบ่งเป็นซ้ายกลาง ไม่ใช่ซ้ายกลางดิซ้ายขวาแล้วก็ล่างนะครับ เราซื้อแบ่งแบบนี้นะโอเคครับอ่าเราดูตัวซ้ายก่อน ขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สองขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้านะครับแล้วก็ขีดที่หกครับ แล้วก็จุดด้านล่างสี่จุดจุดแรกนะครับ ขีดที่เจ็ดไปทางซ้ายครับแล้วก็ ที่เหลือไปขวาครับแปด เก้า สิบครับผมอันนี้คือคำว่าเร่อนะครับเร่อแปลว่าร้อนนะครับ ถัดมาปิดท้ายตัวนี้น่าจะปิดท้ายแล้วเนาะ อันนี้แบ่งซ้ายขวานะครับแบ่งซ้ายขวา โอเคครับอ่ะตัวซ้าย ขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สองขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้าขีดที่หก ขีดที่เจ็ดเบี้ยวไม่เบี้ยวเท่าไหร่เนาะได้อยู่ได้อยู่ขีดที่แปดแล้วก็ขีดที่เก้าครับผม โอเคครับคำนี้คือคำว่า เหินนะครับ เหินแปลว่ามากจะตรงกับภาษาอังกฤษคือคำว่า very เนาะ ไปหมดหรือยังหมดแล้วมั้ง อ่าโอเค <laughs> หมดแล้วโอเคครับก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปดู เอ่อเขาเรียกอะไรนะไปดู ไปดูคลิปถัดไปเนาะแต่สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วอยากจะเข้าไปดู เอ่อคลิปก่อนหน้านี้ก็ดูเอ่อลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับหรือว่าเข้าไปดูในช่องตามนี้เลยนะครับเหล่าซือเต้ยครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับใจเจียนครับใจเจียน